เอย yo hello guys what's up dude สวัสดีเหล่านักตกปลาทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับผม TONMAI จากช่องต้นไม้สตูดิโอกันอีก เช่นเคยนั่นเองนะครับทุกคนครับ และสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิว แล้วก็พาทุกคนนะครับไปทำด้วย นั่นก็คือเบ็ด Riptide Rod นั่นเอง นี่เลยครับ ไอเบ็ดเจ้าปัญหาที่ทำกันมาหลายอัปเดตแล้ว เพิ่งจะมาทำได้อัปเดตนี้นะทุกคน ก็อันนี้จะเป็นปกติครับ ส่วนที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้จะเป็น skin ซึ่งผมขอใส่ skin แล้วกัน เพราะว่า skin มันโคตรสวยครับ ดูดิ สวยจัด อ่า ประมาณนี้ อ่ะ โอเค เรามาดูกันนิดนึงครับว่า Riptide น่ะ มันใช้อะไรในการ craft บ้าง อันดับแรกครับ ruby สามเม็ด แล้วก็ Ancient ครับ เอ้ย ไม่ใช่ ไม้ Atlantis ไม้ Atlantis เนี่ย คือตัวปัญหาเลย คือตอนนี้หาได้แล้วครับ ซึ่งเดี๋ยวผมสอน มันก็จะใช้ สาม อัน แล้วก็ได้พิเศษนะครับ สีฟ้าอีก หนึ่ง อัน ก็ถ้าใครอยากดูผมสอนหา สาม อันนี้แบบละเอียดนะทุกคน ไปดูท้ายคลิปครับ โอเคครับ ถือว่าทุกคนเนี่ยมีของครบแล้ว เตรียมเงินมาด้วยครับ สี่หมื่น แล้วก็ความสามารถของเบ็ดนี้นะครับ จะมี speed ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ luck ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ control ศูนย์จุดศูนย์ห้า resilience ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รับน้ำหนักได้ สามพันห้าร้อย นะครับ ซึ่ง base stat ของเบ็ดนี้นะ่ะก็ค่อนข้างกลางๆนะ ถามว่าตกปลาใหญ่ได้ไหมก็พอได้ครับ แต่แนะนำว่ามันก็ไม่ได้เอาไว้ตกปลาใหญ่อะเอาไว้ตกพวกแบบปลาเล็กๆได้อยู่ครับ อืม ประมาณนั้น แล้วก็ถ้าพูดถึงความสามารถ ability ของมันนะครับ ก็คือทุกคนเห็นหลอดมิเตอร์นี่ไหม ถ้าทุกคนตกได้ perfect นะครับ มันจะเพิ่มมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วพอทุกคนนะครับ ตกไปถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยจนหลอดมันเต็มใช่ปะก็มันจะได้ buff มาครับ ซึ่ง buff หน้าตาเป็นไง เดี๋ยวผมทำให้ดู แล้วก็หลังจากเราได้ buff ใช่ปะมันจะอยู่ สาม ครั้งครับ ก็คือเราตกปลา สาม ตัว ตัวที่สี่เนี่ย buff มันจะหาย เราก็ต้องวน loop ใหม่ ก็คือต้องเก็บหลอดใหม่ อ่ะ ประมาณนี้ แล้วไอ้ buff ที่ได้เนี่ย มันได้อะไรบ้างครับ หนึ่งเลย เพิ่มโอกาสได้ปลาหายากขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็เพิ่มความเร็วในการกัดขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมยังไม่เข้าใจว่าเปอร์เซ็นต์ในการกัดเนี่ยคืออะไรนะ อ่า ต้องลองครับ ต้องลอง อันดับแรกเนี่ย เรามาดูสายเบ็ดกันก่อน สายเบ็ดเนี่ย ถือว่ายาวนะทุกคน แต่ไม่ได้ยาวเวอร์ครับ ก็อยู่แค่นี้นะ นี่ นี่ครับ ได้แค่นี้เต็มที่ แต่ถ้ายาวเวอร์เนี่ย ก็คือมันจะลงไปสุดเลยทุกคน อ่ะ อันนี้ก็กลางๆนะครับ แต่ถามว่ายาวไหม แค่นี้มันก็ยาวแล้วนะ อืม แต่ว่าไม่ได้ยาวเวอร์ แค่นั้นเลย แล้วก็เรามาดูตกปลาจริงกันบ้างครับ อันนี้ผมถอดเหยื่อออกก่อนนะ อ่ะ โอเค เช็คครับ เช็คเป็นยังไงบ้าง แต่เช็คมันก็ให้มาน้อยอยู่นะ โอเค ก็เช็ค ถามว่านานไหมก็ไม่นานมากนะทุกคน ซึ่งมันกี่เปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็โอเคครับ ก็ ก็นานแหละ แต่แบบใส่เหยื่อก็ ก็ช่วยได้ครับ อืม แล้วก็ เอ่อ หลอด อ่ะ เดี๋ยวให้ดูหลอดครับ ซึ่งหลอด control ก็จะประมาณนี้นะทุกคน เอ้า หลุดเลย ใช่ครับ หลอด control ก็ใหญ่กว่าพื้นฐานไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ปกติเลย ส่วนใหญ่ก็หลอดจะประมาณนี้กันอยู่แล้วนะ อ่ะ เนี่ยครับ หลอดจะประมาณนี้ แล้วก็มันมี resilience ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็ช่วยได้นิดนึงครับ ไม่เยอะนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกคน น้อยมาก อ่ะ ทีนี้ทุกคนดูครับที่เบ็ด มันมีหลอดมิเตอร์เนี่ยเพิ่มขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ ถ้าทุกคนตกได้ perfect นะ มันจะเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาครับ ตัวที่สอง ต้องเมมนิดนึง โอเค ผมขอใส่สาหร่ายนิดนึง กันปลาดิ้นครับ เอาชัวร์ อ่า มาครับ ตัวที่สาม หลุด perfect ความซวยคืออะไร เดี๋ยวทุกคนดู ถ้าสมมติว่าเราหลุด perfect ใช่ปะ มันหมดหลอดเลยเว้ยทุกคน หมดหลอด คือแบบ โอ้ my god คือใช้ยากมาก ใช้ยากจริง ถ้าจะใช้ได้เนี่ย ก็คือต้องเล่นเป็นแบบ Coral หรือไม่ก็ Deep Coral อ่ะทุกคน คือถ้าจะเล่นอ่ะทุกคนต้องมีแบบ อ่า การปลาดิ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปอ่ะ สำหรับเหยื่อนะ เออ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเล่นได้ครับ แต่ถ้าต่ำกว่านั้นเนี่ย ผมบอกเลย ไอเบ็ดเนี้ย ไม่น่าเล่นเลย เอาจริงๆเนี่ย เท่าที่ผมดูนะ ทุกอย่างอ่ะ มันไม่แย่เลยครับ มันแย่ตรงที่ ถ้าทุกคนเก็บได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วครั้งสุดท้ายอ่ะ ทุกคนตก perfect พลาดใช่ปะ หลอดมันหมดเลยเว้ย เออ ถ้าแบบมันถอยลงมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ว่าไปอย่าง ไม่ครับ หมดเลย เกลี้ยง คือแบบ โคตรเลือดเย็นอะ มาครับ ตัวที่สี่ เฮ้ย อย่าหลุด อย่าหลุด เฮ้ย โอ้ย เกือบ ผมเกือบแล้ว ตัวที่ห้า ตัวสุดท้าย ขอ อย่าหลุด ถ้าหลุด หมดหลอดเลย ไม่น่าเล่นเลยทุกคน อย่าไปหาเล่นนะ ไอเบ็ดเนี้ย ดูผมเล่นก็พอครับ เฮ้ย หลุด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  อย่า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  ขี้เกียจเก็บใหม่ โอเค มาแล้วครับ หลอดเต็มแล้วยังไงต่อ เดี๋ยวผมขอลองเอา skin ออกก่อน เผื่อมันมีผลนะ เอ้า ฮะ เอ้า เฮ้ย เดี๋ยว แค่เปลี่ยน skin เนี่ยนะ ฮะ หลอดหมดเลย อะไรเนี่ยเกม อย่าไปหาเล่นนะทุกคน ไอเบ็ดเนี่ย มาครับทุกคน หลอดผมเต็มแล้ว ยังไงต่อครับ อ่ะ เราลองมาตกกันเลย ผมไม่เห็นมันจะมีอะไรขึ้นมาเลยนะ เนี่ย เห็นไหมทุกคน มันบอกว่า สามครั้งนะครับ อันนี้น่าจะเป็นครั้งแรกละ แล้วไงต่อครับ มันบอกว่า มันจะเพิ่ม speed ขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ป่ะ เอ้า แล้วหายหมดเลย เอ้า คือยังไง ต้องตกให้ได้ perfect อีกเหรอ เมื่อกี้คือผมเก็บได้แล้วใช่ปะ ทั้งๆที่มันติด buff ไปแล้วอะ มันก็ควรจะติดเลย ต่อให้เราไม่ติด perfect แต่พอมันติด buff ไปแล้ว ครั้งที่หกอะ ถ้าเราไม่ติด perfect อะ มันก็หลอดหายหมดเหมือนกัน ซึ่งแบบ ผมอีหยังมาก อีหยังก็เป็ดนี้มากๆ หรือว่า อันนี้ยัง ยังไม่นับว่าเต็ม ถ้ายังไม่นับว่าเต็ม แล้วเลขมันขึ้นทำไม อ่ะ มาดูรอบนี้ เนี่ย หลุด perfect แล้วทุกคน คือแบบ ผมทำเงี้ย วนมาหลายรอบแล้วนะ เนี่ย แล้วมันก็หมดละ คืออะไรอ่ะ งงมาก ทุกคน งงจริง เออ ทุกคนครับ เนี่ย stack มันลดลงไปใช่ปะ เนี่ย มันเหลือสองแล้วใช่ไหม คือมันบอกว่ามันจะเพิ่มโอกาสในการได้ปลาหายาก แล้วก็น่าจะเพิ่ม speed ขึ้นอีก อ่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ปะ ใช่ไหม อ่ะ เดี๋ยวผมลองดู ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ speed ใช่ทุกคน แล้วทั้งๆที่ stack มันเต็มไปแล้วอะ ทำไมเรายังจะต้องมาตั้งตก perfect อีก ถ้าเราไม่ตกติด perfect อะ buff มันก็หาย ซึ่งเพื่ออะไรอะ แล้วจะมี stack ไว้ทำไมอะ ใช่ไหม ผมงงกับมันมากเลยว่ะ อ่ะ เนี่ยทุกคน เดี๋ยวครั้งสุดท้ายนะ ผมจะไม่ตก perfect คือแบบอย่าไปหาเล่นเลยทุกคนไอเบ็ดเนี้ย อย่าหาเล่นเด็ดขาด เสียสุขภาพจิตอ่ะ ผมบอกเลย ผมอัดคลิปมาครึ่งชั่วโมง สี่สิบนาทีแล้วมั้ง อ่ะ เนี่ยทุกคน ผมเพิ่งจะตกได้ครั้งที่หก ครั้งที่เจ็ดแบบติดกันอะ อ่ะ ผมหลุด perfect ไปแล้วนะ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงต่อ ปั๊บ นี่ buff หาย คือแบบ จาน กูอย่าไปหาเล่นทุกคน ผมบอกเลย เดี๋ยวเสียสุขภาพจิต เดี๋ยวจะหาว่าผมโม้นะ ผมให้ดูเลย เนี่ย ผมว่าคลิปมาครึ่งชั่วโมงแล้วทุกคน จริง คือแบบทรมานผมมากอะต่อไปครับ ผมจะพาทุกคนเนี่ยไปหาวัตถุดิบกัน ก็คือไม้แอตแลนติสครับ ไม้แอตแลนติสเนี่ย เราต้องมี trident ก่อนนะ แล้วก็ใส่เหยื่อลดโชคครับ สองร้อยห้าสิบ อยู่ไหนวะ นี่ครับ ซึ่งไอเหยื่อลดโชค สองร้อยห้าสิบเนี่ย มันก็หาได้จากกล่องเบ็ดทั่วไปเลยครับ ก็คือกล่องนี้ แล้วก็ต้องมี trident ใช้คู่กัน ถ้าทุกคนไม่ใช้ trident น่ะ ตกให้ตายก็ไม่ได้ครับ เพราะว่า buff แอตแลนติสเนี่ย มัน drop ได้จากเบ็ด trident อย่างเดียว นี่ แล้วเราก็ตกไปเลยครับ ซึ่งเกาะที่แนะนำเนี่ย ก็เป็นเกาะแรกนะ เพราะว่าปลามันไม่ค่อยดิ้นครับ เนี่ย ก็นั่งตกอย่างเงี้ยทุกคน ไปเรื่อยๆครับ อืม วิธีในการหาเนี่ย มีแค่นี้เลย ก็อยู่ที่ดวงครับ ว่าทุกคนเนี่ยจะ drop ตอนไหน แต่หลักๆนะ trident แล้วก็อ่าเหยื่อลดโชคครับ ประมาณนี้ อันนี้เท่านั้นนะทุกคน ย้ำ อันอื่นก็ได้ แต่เนี้ยจะดีที่สุด โอเค แล้วก็ต่อไปครับ จะเป็น ruby สำหรับ ruby เนี่ย มันก็จะหาได้จากอุกกาบาตนะทุกคน ถ้าอุกกาบาตมันตกเนี่ย มันจะขึ้นเตือนบนหน้าจอเลยครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือใช้โทเทมในการเสก ซึ่งโทเทมอุกกาบาตเนี่ยก็ไปซื้อได้จากเกาะกระเบนนะ ในบ่อลาวา ถ้าใครไม่รู้เนี่ย แนะนำให้ไปดูคลิปครับ เพราะอ่าอาจจะหลงได้ถ้าไม่ดู อ่ะ ซึ่งจุดในการเสก meteor นะครับ จะอยู่ตรงนี้ทุกคน นี่ ตรงนี้ของเกาะใหม่นะ อ่ะ แล้วก็โดดขึ้นมาครับ ซึ่งไม่แน่ใจว่าเจ้าของ ไอ ดี มีไหม โอเค เจ้าของ ไอ ดี ไม่มีครับทุกคน แต่ว่า meteor เนี่ย มันจะตกตรงนี้เลยครับ ก็มีสองวิธีอย่างที่บอกตกเองครับ แล้วก็ใช้โทเทมเสก เนี่ยมันจะตกตรงนี้ เราก็มาเก็บได้ครับ ซึ่ง gem เนี่ยมันก็จะสุ่ม ซึ่งมันก็จะมีหลายอย่างเลย มีทั้งเนี่ยครับ moonstone lapis opal gem ม่วง แล้วก็ ruby ทุกคนก็จะต้องสุ่มเอาจาก meteor อันนี้แหละ อ่ะ ก็หายเจอครับ สามอัน ต่อไปเนี่ยก็จะเป็น magic ซึ่งไอ้ได้ magic เนี่ยได้ง่ายมากทุกคน นี่เลยครับ ได้สีฟ้าอันนี้ ก็คือตกปลาทั่วไปเนี่ยแหละ เดี๋ยวมันก็ drop ใช่ครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือ อ่า เก็บจากกล่องสมบัติ ซึ่งเราก็จะต้องไปทำแผนที่ แต่ผมบอกเลยว่าลำบากครับ วิธีง่ายที่สุด ตกปลาที่ไหนก็ได้ ตกไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ได้ครับ อืม ก็จะมีทั้งหมดประมาณนี้นะทุกคนสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้เลยครับทุกคน ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนกันละกันนะครับ สวัสดีครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย